Hello everyone, come to join with me today. Gonna have my lunch time. มาเด้อจ้ามากินข้าวด้วยกันจ้ามา มากินข้าวกับคุณนายลิลลี่เด้อวันนี้ฉันเป็นคุณนายลิลลี่นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มีชื่อว่าคุณนายลิลลี่จ้ะมากินข้าวกินข้าวกับแกงส้มแล้วก็จ่อมกุ้งจ้ามากินข้าวเด้อจ้ามา 嚟啦，大家一齊食飯啦，好肚餓啊！มากินข้าวเด้อ อืม อร่อย จ่อมกุ้งแซ่บแซ่บแกงส้มจ่อมกุ้ง มาเด้อจ้า เดี๋ยวล่าจะ食飯啦。พรุ่งนี้ไม่มีกับข้าว แกงส้มสายบัว ปลากระป๋อง เมื่อวานนี้ มาด้วยจ้าผู้ใดยังไม่ทันได้กินข้าวหาข้าวหาปลากินเด้อก็ได้ หาปลาหาข้าวหาปลากินเด้อจ้า โอ้พูดลายภาษาพูดติดติดขัดขัดครับพี่น้อง วันนี้กินข้าวอร่อยมาก 今日食飯好好味啊！今日ก็จะกินสักสองมื้อนะนะ กินข้าวแซ่บ แกงส้มเนี่ยไว้ค้างคืนแล้วมันยิ่งแซ่บนะมันยิ่ง เพิ่มรสชาติเข้าไปอีก อร่อยจ้า อร่อยแกงส้ม น้ำพริกก็อร่อย จ่อมกุ้งก็แซ่บแซ่บ มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า แกงร้อนๆควันห่วยๆ กินข้าวแซ่บก็ยังว่า กินข้าวอร่อย 好食啊！好好味㗎，我啲餸啊，日日食得咁好味嘅，自己煮，自己煮自己食，自己好味。嗯，ไปเอาพัดลมก่อน กินข้าวเหงื่อแตเหงื่อแตกเหงื่อแตนเนี่ยก็จะไม่อร่อยแล้วนะ ก็ยังชั่วหน่อยพัดลมมาเป่า โอ้ยอร่อย อร่อยอร่อยแซ่บ โอ้ยเผ็ด Spicy. This one is spicy. This one is sweet and sour. ไม่มีผักแก้มจ้ะ เมื่อเช้าไปตลาดลืมซื้อผัก ก็จะยักข้าวไว้กินสองมื้อนะคะเดี๋ยวตอนเย็นๆจะไปกินอีกรอบหนึ่ง อืม กินแค่นี้ก่อน ขอบคุณที่เข้ามาเข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะคะเข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสำหรับคนที่วันนี้วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกัน Happy Birthday นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า ขอให้ร่ำร่ำรวยๆขอให้มีแต่ความสุขจ้ะ เลล่า 首先就多謝大家收睇田雞仔啦，多謝晒誒支持誒田雞仔啦。咁啊，邊個有冇？
人生日啊！今日實有人生日嘅，好啦，祝你生日快樂，Happy Birthday 啦，身體健康啦，啊，學業進步啦，生意興隆啦，啊啊，樣樣好嘅，做嘢就勤勤力力揾錢啦，快啲啊加人工啦啊，好啦，今年就出年就加人工，OK 嘅大家啊，好啦，開心啦，好啦，啊，祝大家開開心心啊，大家。สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าก็มาก็อยากจะก็มาแต่อยากจะกินนะแต่ก็โหละไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย。